ลองเบิ่งให้เพิ่นเป็นแนวทางเด้อ
ครับอาจารย์ครับผม
บ่แม่นว่าก็บ่ได้ว่าเก่งมาแต่ไสดี
ครับเพราะว่า
ก็ตามสูตรมาก็มาจั่งซี้ล่ะที่เฮ็ดมาอยู่นี่ก็ถือว่าปีนี้ก็ใครเติบอยู่
ครับอาจารย์
อืม
อ่างวดมันเข้าจังๆนี่ก็ว่ามันซ้ำจับว่าง
โอ
งวดมันบ่เข้าก็
โอ้โห
้
อาจจะว่างสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยไม่ต้องกลับ
แม่น
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางเล็ดเด็ดเล็ดดังมาอ่าสู้พี่สู้น้องเด้อครับผมเป็นเซียนเพิ่นมาจากบ้านดุงเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
น้ำเชี่ยกันอ่าเว้าที่มาที่ไปของเซียนบ้านดุงอันให้ฟังหนะครับผม
เพิ่นส่งมาให้ใน LINE เด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเจียกะ อั่น หลายหม้องเนาะมันมันบ่เห็น
ครับ อันไล่เนาะทับถมกันบัดนี้
แม่นค่ะท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นโทรมาบางเทื่อเพิ่นก็จ่ม โอ๊ย รับโทรศัพท์ซ้ำว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs>
ขอโทษขออภัยเด้อครับผม
แม่นค่ะ
ยาก
ยากคักค่ะว่าเขาเจ้าโทรมาหลายค่ะท่านผู้ชม
ครับอ๋อวันนี้น้ำเชี่ยก็เลยไปไล่เปิดเบิ่งในไล่บ่
แม่นเพิ่นจนโทรมาเพิ่นจนว่าสูน เพิ่นว่าเซาบอกแล้วเด้อบัดเพิ่นว่า
วันนั้นยังบ่ค่อยได้อ่านอยู่ <laughs> ครับ
แม่นต้องขอโทษหลายๆค่ะท่านผู้ชม
ขอโทษหลายๆเด้อครับหลายๆเซียน
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจอยู่เพราะว่า อั่น มันยาก
ครับ
อั่นเทิงตัดคลิปได้สิแล่นนำเซียนได้สิ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม เอ้า เพิ่นก็ว่าเลขเพิ่นมันก็บ่หลุดปีหนึ่งมันยังบ่หลุดจักเที่ยเพิ่นว่าคันบ่ติดเลขเด่นเพิ่นนี่อย่าฝันว่าสิได้เงินเพิ่นว่าจั่งซี้
เอาครับเบิ่งเด้อครับผมบัดนี้ลองตามขึ้นเวทีให้พี่ให้น้องได้เห็นนำกันครับผมเพิ่นก็อยู่บ่ไกลจากเก่ามาเชียดอกครับผมเพิ่นอยู่ทางบ้านดุงเนาะพี่น้องเนาะครับอ้าวไปลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภกับอาจารย์เซียนบ้านดุงฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมแนวทางก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับครับผมเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์อาเซียนบันดุงเด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ โอ้อาจารย์ เห็นแต่น้ำเชี่ยว่าน
<laughs>
ไปเปิดมีเวลาไปนั่งไล่เบิ่งในไล่ไหมอาจารย์
อาจารย์จนศูนย์เนาะเศร้าบอกแล้ว
ครับ
อ่า
ขอโทษหลายๆเด้ออาจารย์
<laughs> ค่ะ
คันแม่นงวดเมื่อกี้ก็ได้คุยกันแต่เราก็สิได้บนลางนำกันอยู่หั้นล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ ปีนี้ยังบ่ทันหลุดแม่นบ่ค่ะอาจารย์
เลขติดนี่เต็มสูตรนี่บ่ทันหลุดครับ
อ
โอื้
ม
แต่ว่าแต่ละงวดบางครั้งตัวมันชนกันเนี่ย มันก็บ่มามันก็มันก็มาตัวที่มันบ่ชน
อ๋อครับครับ
ถ้าถ้าตัวชนกันแล้วบ่มาปั๊บเลขที่ตัวที่บ่ชนมันจะออกใส่กันเลย
ครับ
แต่ว่าหลุดบ่บ่หลุด
คือ
บ่ทันหลุด
หมาย
จากงวดเลยปีนี้
ครับผมหมายความว่าอาจารย์จะมีอ่าสูตรหนึ่งเป็นตัวหนึ่งแล้วก็อีกมีสองสูตรว่าง่ายๆอาจารย์แล้วก็มา
มีมีสองสูตรครับ
มีมีสองสูตรแล้วมาเบิ่งแนวทางที่ว่า ตัวใดที่มันชนกัน
ครับ ครับ
ครับผม
งวดมันออก แปดสามสามแปดไล่มาฮอดเก้าศูนย์น่ะมันมันมันตัวชนกันออกมานำกันเลย
โอ้ครับ
ครับมันออกสามแปดแล้วมาออกแปดสามแล้วมาออกเก้าศูนย์นี่อย่างนี้นะมันมันตัวชนกันมันเลยออก มันมานำกัน
ไป
ทั้งงวดมันก็ ครับ
ไปล่างไล่ก็บนบ่อาจารย์
ผมไล่เบิ่งแล้วมันสูสีกันครับ
โอ้ครับผม
มันสูสีกันผมก็เลยบ่สามารถฟันว่าบนหรือล่างแต่ว่าที่แน่ๆฟันตัวเน้นจังสิได้อยู่
โอ้ครับครับ
ครับ
ครับ
ทั้งงวดนี้นี่ มันก็ติด สองสูตรมันก็มาชนกันอยู่ที่ สองตัวนี้
ครับ
นะครับ
โอ้ลองเมืองเนาะอาจารย์เนาะมาขึ้นเวทีให้
ลองเบิ่งลองเบิ่งแต่ว่าผมเบิ่งแนวทางแต่ละท่านก็ถือว่าเพิ่นเพิ่นเก่งคือกันนะนะ
พี่น้องเห็น ครับอาจารย์
แต่เฮาก็บ่แม่นว่านั่นเฮาก็ถือว่าเป็นน้องใหม่
เป็นแนวทางเมื่ออาจารย์ขอขอบพระคุณอาจารย์เนาะครับผม
เป็นแนวทาง ครับ
เพื่อพี่น้องได้โชคได้ลาภนำกัน
ครับ ก็ว่าจะอยากแบ่งปันให้กับพี่กับน้องเฮานั่นล่ะ
ครับผม
ว่าได้เอาไปเปรียบเทียบกัน
เอา แนวทางอันบนรางอันอาจารย์ ที่ว่าตั้งสูตรให้มีสองสูตรมีตัวใดแน่ครับอาจารย์สูตรแรก
ครับเอาเอาสูตรที่หนึ่งครับ
เก่ามาเชียร์ ขอด้วยครับ
ครับ สูตรที่หนึ่ง
ครับผม
สามแปดเก้าศูนย์
สามแปดเก้าศูนย์ครับผม
ครับ สูตรที่สอง
ครับผม
หกเจ็ดเก้าศูนย์
หกเจ็ดเก้าศูนย์
ครับ
ครับผม
มันชนมันชนเก้ากับศูนย์เนาะ
ครับอาจารย์
ครับผมได้เต้นเลยครับเต้นศูนย์กับเก้านี่แหละ
เด่นศูนย์กับเก้าครับผม
ครับผมฟันตัวเดียวให้เลย ฟันตัวเดียวนี่ศูนย์นะ
ฟันศูนย์บนล่าง
ครับ ครับ
ครับ
เอาจับคู่บัดที่นี่
จับคู่ ครับผม
ครับ ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
สามศูนย์
สามศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สี่เก้า
สี่เก้า
แปดสอง
แปดสอง
เก้าสอง
เก้าสอง
ครับ เลขทั้งหมดนี่มันไปบนล่างได้เด้อน้ำเชียร์เด้อ
โอ้ เป็นบนล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเป็นบนล่าง
แต่ว่า
คือ
ที่ที่เบิ้งอยู่นี่นี่มีมีบางตัวบ่ได้กลับบางตัวก็กลับบ่อาจารย์เลขมัน
โต แมนแมนครับ
กลับอยู่
ตัวบ่กลับก็คือบ่ต้องกลับเลย
ครับผม
ยกตัวอย่างจังเช่นงวดมันออกเจ็ดสอง สามเจ็ดสองนี่เจ็ดสองบ่ต้องกลับ มันก็ออกเจ็ดสอง
โอ้ครับ
สองห้าแปดเมื่อกี้นี่ทั้งสามตัวเลย มันก็ออกห้าแปดเลย มันบ่แม่นแปดห้า มานี่สามห้าเมื่อกี้นี่
ครับ
มันก็สามห้าเลยนะ แต่ว่าเลขบ่ได้กลับนี่ ปีหนึ่งบ่เกินเที่ยหนึ่งที่มันหลุด
โอ้ครับ
ครับ
แล้วอาจารย์ เลขมาสิบหางนี่อาจารย์อันเน้นตัวใดครับผม
เน้น เน้นสี่คู่ให้ก่อน แต่ว่าฮอดใกล้มือจังจังค่อยสิให้ ตัวเดียวโดดๆเลย
ครับผม ครับ โอ้ครับครับตัวเดียวโดด
โอ้ตัวเดียวโดดๆของ
ครับ เน้นสามศูนย์
ๆเน้น
สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่เก้า
สามศูนย์
สี่ตัว
สี่ศูนย์ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ สี่เก้า
สี่เก้านี่
ครับสี่ตัว
โอ้ สี่เก้าเป็นในน้ำเชีย
สี่เก้าอืม
ตามหลายสำนักอะมาตรงกันเยอะอาจารย์
ฮะ สี่เก้าวะ
ครับผมสี่เก้าเก้าสี่เนี่ยครับผมเลขตัวนี้
ซื้อบ่ได้แน่ๆอาจารย์
แต่ว่าแต่ว่าผมมองแล้วนะสี่เก้าเนี่ย
<laughs>
มันจะลงล่างหลายกว่า
อื
สี่
ม
สี่เก้าสี่ศูนย์นี่จะลงล่างหลายกว่า ผมมอง
ครับอาจารย์
ตามตามแนวมองเนาะ
แต่ว่าปักหลักนี่ควรจะเป็นสี่เก้าว่าเป็นเก้าสี่บ่ครับ หรือว่า
แม่นแม่นแม่น
อืม ครับผม
เพราะว่าสูตรหนึ่งเนี่ยมันมีเก้า กับสองมาหน่วยนะ ผมก็เลยเน้นใส่ใส่หน่วยก่อน
อ๋อ ครับผม
แต่ว่า ถามว่า สี่เก้ากลับได้บ่กลับได้แต่ว่าผมเน้นไปตัวนี้เลยนะ
ครับ
ครับ
กลับได้ให้กันด้วยครับ
คันคันกลับมันก็สิหลายตัวแต่ว่าผู้มักก็กลับไปแต่ว่าสองเนี่ยสองกับเจ็ดถ้าซื้อนี่บ่ต้องกลับเลยเอาไว้หน่วย
ครับ
บ่บ่บ่ให้กลับเลยสมมุติว่าซื้อหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดเอาอันหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองอย่างเงี้ยบ่ต้องกลับ
สามเจ็ด ครับผม
ครับตัวนี้ เพราะว่าเจ็ดกับสองบ่บ่มาหลักสิบ
ครับผม
ครับ
อ๋อ ตามสูตรนี่
ตามสูตรครับ
เน้นคือ สองกับเจ็ดนี่บ่มาหลักสิบแต่ว่าเก้านี่อาจจะเป็นได้ครับผม
ได้ได้ได้เก้านี่เป็นได้แต่ว่าผมฟันเน้นๆคือสี่เก้าถ้ามานี่คือสี่เก้าจังซี่นะ
ครับ ครับอาจารย์
อืม
เลขดังเลยเด้ออาจารย์สี่เก้าเก้าสี่นี่
ดังนั้นบ่
ครับสิไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้อยู่ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเลขผมชนเก้า แต่ว่าเก้านี่ของผมนี่ตามสูตร ที่ผมฟันศูนย์ไปตัวเดียวเนี่ยคือ เก้ามันมันไปชนดับนั่นนะ
ครับ
ผมก็เลยว่าคือคนเมื่อกี้นี่ผมได้สามกับสอง ชนกัน
สามกับสองส้นกัน
มาในสองสองไปติดดับผมก็เลยตัดสองออก แต่ว่าเที่ยวนี้นี่ ผมว่าเก้ามันเวียนมาสองงวดแล้วเนี่ย ผมผมอยากมันมา
ครับ
ผมก็เลยจับคู่ใส่ก็เลย ผมได้หลักสิบคือสามสี่ห้านี่ ผมเลยจับใส่เก้าอะนะผมอยากมันมากก็คือกันไว้สังเกตว่า เลขติดเก้าจะบ่หลายตัว
ครับอาจารย์
ครับ
เอาลองเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แต่ว่า มีโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็สิมาคัดให้เหลือหางเดียวบ่อาจารย์
แม่นแม่น
บนล่าง
น่าน่าน่าจะได้อยู่ดอก
ครับ ครับอาจารย์
ครั้งเดียว
ครับ
ฟันเนียนๆเลย
โอ้
แต่ว่าอาจารย์บ่ได้อัน เน้นอันที่ว่ามีเลขสามตัวบ่ครับผม บ่ได้บ่ได้เฮ็ดสูตรสามตัว
สามตัวอ๋อ เอาเอาเอาไปลองมันก่อนหาจับลอตเตอรี่ไว้เด้อ
ครับผม ครับผม
เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
สี่สามสี่เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
สามคู่นี่แหละ
ครับผม อันนี้เป็นแนวทางบ้างเด้อครับผม
แต่ว่าสามตัวนี่ก็ บ่ชัวร์ทอสองตัวดอกเน้นๆคือสองตัวละ
ครับผม
ครับ
เอาครับอาจารย์ จังไดอันโค้งสุดท้ายอาจารย์จะค่อยมาเน้นย้ำให้อีกเนาะครับเนาะ
เอา ครับ
ใกล้มืออันลูกกะจีอันโทรหาคือเก่าแล้วครับผม
ครับผมครับผมเอา
เพื่อได้เก่งๆ ครับ
ลองเบิ่งให้เพิ่นเป็นแนวทางเด้อ
ครับอาจารย์ครับผม
บ่แม่นว่าก็บ่ได้ว่าเก่งมาแต่ไสดี
ครับ เพราะว่า
ก็ตามสูตรมาก็มาจั่งซี้ล่ะที่เฮ็ดมาอยู่นี่ก็ ถือว่าปีนี้ก็ ใครเติบอยู่
ครับอาจารย์
อืม
อ่างวดมันเข้าจังๆนี่ก็ว่ามันซ้ำจับว่าง
โอ
งวดมันบ่เข้าเนาะ
โอ้โห
้
อาจจะว่างสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยไม่ต้องกลับ
แม่น
ครับ
อืม
แต่ว่าเลขติดนี่บ่พลาดเด้อน้ำเชียร์สองสูตรน่ะ
ค่ะ
ได้มาแต่ไสก็สร้างถ้าบ่ติดอยู่ในนี้จังเช่นว่า หนึ่งสองสี่ห้าจังซี้บ่ออกใส่กันเลย
อืม
ถ้าบ่ติดในนี้
ครับ
อ่าเพิ่นสิดังมาเท่าใดก็สร้างบ่มีบ่มีหลุด หนึ่งสองสี่ห้านี่งวดนี้ซื้อใส่กันก็บ่ออกนี่
หนึ่งสองสี่ห้า
หนึ่งสองสี่ห้านี่ ถ้าได้หนึ่งก็ต้องมาประกบสองสูตรนี่ใส่มันต้องค่อยสิออกได้
ก็หนึ่งเจ็ดก็ได้แม่นบ่คะอาจารย์
ได้ได้
หนึ่งเจ็ดก็เอ่อได้อยู่ แต่ว่าก็สิบ่แห้งปานใดเด้อเจ็ดน่ะ
ค่ะ สี่เจ็ด
จังซี่ก็ได้จังซี่
ครับ
ค่ะ
ครับขอขอให้มันติดสองสูตรนี่
ครับผมขอให้มีอยู่ในนี่หาตัวข้างนอกมาประกบบ่ไงเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น อยู่ตรงนอกก็เหลืออยู่หนึ่งสองสี่ห้าจังซี่นะ อ่าเอาว่า
ครับผม
ชั่วๆอยู่ในนี้ก็คือบ่หลุดอยู่แล้ว เฮามีแนวทางเบิ่งเฮาก็เอามาประกบแล้วเฮาก็วิเคราะห์ได้ตัวเองมันก็สามารถที่จะมั่นใจที่ซื้อเลขได้เนาะ
ครับผม
ครับ
เอ้า อาจารย์น้ำเชียร์ถามมื้อสุดท้ายอีกเด้อค่ะ
ครับวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าก็ล่ะ
อืม
ครับ
จะค่อย
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อาจารย์
ว่ากันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็สิถ้ามีตัวเน้นให้
เอา ครับผม
ครับ ลองมึงดูงวดแรกนี่
ครับ
<chuckles>
ถ้ามันปังเนี่ยมันสิขายหน้าซะงวดแรก
<laughs> เออ
เออที่ผ่านมากับเขาตลอดก็จะขายหน้าท้อครับผม
อืม
เนาะอาจารย์
เอาเห็นว่าสันส่งให้น้ำเชี่ยเพิ่น
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ครับ
น้ำน้ำเชี่ยบ่สนใจซื่อๆเด้
<laughs>
<laughs> ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์อันเซียนบันดุงเด้อครับ ผมที่มาเป็นสะพานให้สะพานบุญให้ครับผม
ครับ ครับผม
วันนี้ขอให้ปังๆให้เขาเด้อครับ ผมอาจารย์
ครับครับขอให้
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีชัย
ครับผม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับอาจารย์
หวยรวยเบอร์ไปนำกันซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ อาจารย์ครับ อันเก่ามาเชียร์ก็จะรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับ ผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ อันเพิ่นก็ส่งมาในไลน์ตลอดแต่ว่าก็บ่ได้มีเวลาเบิ่งนะพี่น้องเนาะไลน์ก็มีหลายพันเข้ามาอยู่ครับก็ขอโทษขอโทษขออภัยลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่างวดนี้ก็ขึ้นเวทีแล้วเด้อครับผมสำหรับอ่าอาจารย์เซียนบันดุงนะพี่น้อง มักเลขขึ้นก็จัดได้เลยครับผมแต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นจะมาเน้นย้ำให้แบบหางเดียวเน้นๆบ่ต้องกลับเลยครับพี่น้องเดี๋ยวก็รอรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะกับอ่าเซียนอันทั้งบันดุงแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ก็ขอให้อ่าพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังคลิปของเก่ามาเชียร์ถูกหวยรวยเงินไปนำกันงวดวันที่สามสิบธันวาคมอ่าหกสี่สุขุสุคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ